ตอนบน 1 นะครับ ประกอบไปด้วยจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ลำพูน ลำปาง ก็มาจัดกิจกรรมเพื่อที่จะนำเสนอการท่องเที่ยว การค้า การลงทุนนะครับ แล้วก็เรื่องของการ เรื่องของสุขภาพ การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ซึ่งการจัดครั้งนี้ก็ต้องการที่จะมาเชื่อมโยงการท่องเที่ยวภาคเหนือกับภาคใต้ ซึ่งในอนาคตจังหวัดเชียงใหม่ก็จะเป็นฮับของกลุ่ม GMS ตอนบนนะ ซึ่งขณะเดียวกันภาคใต้นี่ก็จะมีการเชื่อมโยงกันในอนาคต โดยเฉพาะคนเหนือเนี่ยก็ชอบบรรยากาศของทางภาคใต้เช่นเดียวกัน เพราะเราชอบสัมผัสทะเล หรือที่ดินแดนเขาเรียกว่าดินแดนมหัศจรรย์สองสมุทรนะฮะ ทางเราก็เน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวของล้านนานะฮะ นั้นกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนเนี่ยก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของวัฒนธรรมล้านนา มีการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สวยงาม โดยเฉพาะภูเขานะฮะ ซึ่งสัมผัสทะเลหมอกอะไรที่สวยงามได้นะครับ แล้วก็วัฒนธรรมประเพณี ความอะไรครับ เขาเรียกว่าปราชญ์นะฮะ เรื่องหัตถศิลป์เนี่ย เรื่องของหัตถศิลป์ เรื่องการประดิษฐ์ประดอยเนี่ย ทางคนเหนือเนี่ย โอเคนะครับ มีความชำนาญ เราคิดว่าตรงนี้น่าจะมาเผยแพร่เพื่อจะมีการเชื่อมโยงกันในอนาคตว่าเราจะเปิดการเชื่อมโยงไปทางจีนนะฮะ ซึ่งเส้นทางในปัจจุบันเนี่ยเชียงใหม่กับหาดใหญ่ โดยเฉพาะหาดใหญ่สงขลาเนี่ยมีสายการบินที่มีการเชื่อมโยงกัน ดังนั้นการถ่ายโยงเชื่อมโยงนักท่องเที่ยวเนี่ยก็สามารถไปมาได้สะดวก ก็เลยมาเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาและภาคใต้ให้มาเป็นพันธมิตรร่วมกันในการที่จะสร้างเส้นทางการท่องเที่ยว เพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับทั้งคนเชียงใหม่ คนแม่ฮ่องสอนนะครับ ลำพูน ลำปาง แล้วก็คนทางหาดใหญ่สงขลา สตูล พัทลุงใกล้ๆ นี้ ในงานนี้ก็เลยคิดว่า อาจจะเป็นงานที่เมื่อกี้คุยกับท่านหอการค้า ก็คิดว่าในอนาคตเราอาจจะใช้ธีมการทำงานร่วมกันระหว่างภาคใต้กับภาคเหนือ เพื่อที่จะ ทำกิจกรรมร่วมกันถ่าย นักท่องเที่ยว แล้วก็ผู้ประกอบการทำงานร่วม
ได้ร่วมกับทางพาณิชย์จังหวัดนะครับของทางเชียงใหม่ลำพูนลำปาง แล้วก็ที่แม่ฮ่องสอนนะครับ ได้นำเอาผลิตภัณฑ์ต่อเป็น signature ของทางเหนือนะครับ มาให้ผู้ชมแล้วก็ลูกค้าของชาวเมืองหาดใหญ่นะครับ ที่ศูนย์ค้าตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ ซึ่งอยากให้ทุกคนอย่าพลาดนะครับ อยากให้มาชมผลิตภัณฑ์ของทางภาคเหนือ ซึ่งจริงแล้วคือว่าวันนี้เป็นความโชคดีที่ทางศูนย์ค้าเองได้ประสานกับทางพาณิชย์จังหวัดนะครับ และทางฝ่ายผู้อำนวยการของทางจังหวัดนะครับ ได้นำเอาผลิตภัณฑ์ ของทางภาคเหนือ ซึ่งจริงก็ได้คุยกันนะครับว่าโอกาสหน้าเราอาจจะนำพาของทางผลิตภัณฑ์ทางสงขลาทางภาคใต้ทางหาดใหญ่ของเราขึ้นไปแอ่วเหนือ ไปลุยทางภาคเหนือเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็คิดว่าอาจจะไปโชว์กันที่เชียงใหม่เฟสติวัลที่เชียงใหม่นะครับ สำหรับวันนี้เองผมคิดว่าสิ่งที่ได้ประสานงานร่วมกัน ผมคิดว่า ทำให้คนทางภาคใต้ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของทางภาคเหนือ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่คือ ยินดีนำพาทุกท่าน